ค่าของ เพราะเพิ่นว่าอยากเอาประเด็นของขึ้นของลง
นี่ครับในช่วงฤดูนี้เห็นว่าค่าเงินกีบเออลาวตกต่ำเนี่ยมันมีผลกระทบกับการซื้อขายที่ประเทศไทยฝั่งมุกดาหารไหมครับ
เอ่อไม่มีนะคะก็ขออนุญาตนำเรียนนะคะว่าอ่า ช่วงที่ก่อนที่ค่าเงินบาทที่จะอ่อนค่านะคะสถานการณ์โควิดนี้ก็มีการซื้อขายเป็นประจำอยู่แล้วเพราะว่าส่วนใหญ่สินค้าของอ่าสปป.ลาวเนี่ยจะนำเข้าจากทางอ่าประเทศไทยเนี่ยเกือบอ่า แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะการซื้อขายเขาก็ยังมีการที่สั่งซื้อสินค้าไม่มีผลกระทบนะคะก็ยังมีการสั่งซื้อปกติอยู่นะคะก็ได้เคยสอบถามเหมือนกันเมื่อเมื่อ สามสี่ เดือนนะคะช่วงช่วงเมษาที่ค่าเงินที่อ่อนค่าลงนะคะก็มันจะมีช่วง ที่ไม่มีการสั่งซื้อก็อาจจะอาทิตย์หนึ่งนะคะ ก็คือปกติแล้วเขาจะส่งเกือบทุกอาทิตย์นะคะ บางทีสองอาทิตย์จะสั่งครั้งหนึ่งเนี่ยค่ะ เนื่องจากว่าสินค้าบางทีในพื้นที่เขาก็ยังมีการที่ยังระบายไม่หมดนะคะ ก็เป็นการที่จะในส่วนที่ค่าเงินที่มีผลกระทบ แต่ยังไงก็ยังไงก็ตามนะคะ ตอนนี้ก็ทาง นักท่องเที่ยวที่สปป.ลาวที่แขวงคำม่วนนะคะ
อืม
ก็ได้เดินทางมาจับจ่ายซื้อสินค้า
ทั้งคำม่วนทั้งทั้งคำม่วนทั้งสะหวันนะเขต
มาช็อป สวรรณเขตค่ะขออภัยนะคะ
ครับ
ขออภัยค่ะ สวรรณเขตนะคะ
อืม
ก็ได้เดินทางมาตั้งแต่ช่วงที่ ของจังหวัดมุกดาหารมีการเปิดนะคะ เปิดประเทศแล้วในช่วงเดือนพฤษภาคม
อืม
ก็สัปดาห์สัปดาห์ที่สองนะคะ จะมีคนที่เดินทางมาเยอะเลยนะคะ ก็เข้าไปสอบถามเขาเหมือนกัน เขาบอกดีใจที่มีการเปิดเปิดประเทศแล้ว ตอนนี้ก็เยอะขึ้นนะคะ ก็ได้ไปสำรวจข้อมูลเหมือนกัน เพราะว่าเมื่อสัปดาห์ก่อนทางสำนักงานพาณิชย์จังหวัดมุกดาหารเองก็ได้มีการจัดงาน อีสาน Food Festival นะคะ สองศูนย์สองสอง แอทมุกดาหารเนี่ย
ครับ
ก็มีประชาชนทาง ทางสปป.ลาว แขวงคำม่วงเนี่ยเอ้ยแขวงสวรรณเขตนะคะ
สะหวันนะเขต
ก็ได้รับฟังวิทยุนะคะ รายการวิทยุมีการถ่ายทอด เขาก็ข้ามมาช้อปปิ้งนะคะ มารับประทานอาหาร
ในการเดินทางระหว่างมุกดาหารกับสะหวันนะเขตเฮาตอนนี้ในการเดินทางสะดวกสบายเหมือนก่อนบ่ครับผมตัวนี้
ก็คือ คือคือผ่านมาแหละก็สะดวกคือเก่าก็บ่ได้ยาก
ครับ ครับ ครับผมในการตรวจโรคยังกับปกติแหละเนาะพี่เนาะไปมาไปมาหาสู่ปกติเนาะครับผม
แม่น แม่น สะดวกสบาย
แล้วตอนนี้เงิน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 บาทเฮาเงินกับเงินกีบเฮาแตกต่างกันหลายบ่ครับตอนนี้ครับลงบ่
ก็ มันก็ ช่วงนี้มัน เงินมันก็ ปรับราคามันก็ลงแล้ว
ครับ และส่งผลกระทบบ่กระทบต่อเฮา บ่ครับผม
ก็ผลกระทบอยู่ ธรรมดาของธรรมดา <laughs> แม่นมันยังคือกันมันเป็นลง
มีขึ้นมีลงนะพี่เนาะ ครับผม พันหนึ่งเท่าไหร่ครับถึงมือนี้
แต่นี่เรทธนาคารใหม่มันก็ตกอยู่สี่แสนกว่า
สี่แสนกว่าเนาะ
แม่นสี่แสนห้า
ครับผม แล้วปกติพี่ขับมามุกดาหารเอาบ่อยบ่ครับผมเลย
แม่น
มาซื้อของบ่
บ่มันเอาแล่นรถท่องเที่ยวอยู่ด้าน
โอ้เรื่องเที่ยวเนาะครับผม เออการประกอบอาชีพก็ดีคือเก่าครับกลับมาดีคือเก่าเลยบ่ครับ
แม่น
โอเคผมผมขอผมขอซื้อพี่นะครับซื้อยังครับ ซื้อพี่นะครับ
อีครับ
อ๋อซื้อหน้ายังกว่าครับ
อีครับ
นายกินามสกุลครับ
อินทิราช
ฮะ
อินทิราช
พิมพิราช สวรรณเกียรติเท่าเนาะ ครับผมขอบคุณครับ